ชุมทางฮอตโชว์ คุณผู้ชมเคยเป็นสิวไหมครับและถ้าคุณเป็นสิวแล้วคุณทำอย่างไรนะฮะวันนี้ผมคุย นะครับหมอจอยกับพี่ก้อยนะฮะเจ้าของกับคุณหมอมาด้วยกันทำให้ผมมีความสุขนะครับว่าท่านผู้ชมที่ชมวันนี้ได้เปรียบแน่นอน ถ้าใครเคยเป็นสิวคุณจะทำอย่างไรเมื่อกี้เรารู้ต้นเหตุสาเหตุมีหลากหลายทั้งฮอร์โมนทั้งอักเสบทั้งสกปรกอะไรก็ตามแต่เครื่องสำอางล้างไม่ดีนอนไม่ ทั้งหมดผ่านไปแต่ถ้ามันเป็นขึ้นมาแล้วจะทำอย่างไรดีครับ รักษายังไงครับ
ค่ะ เอ่อ ถามกลับว่าในมุมของคนทั่วไปถ้าเป็นสิวทำยังไงคะ
บีบสิครับ <laughs> สิวทำอะไรนะครับบีบครับเอาปลายเข็มไปลนไฟเช็ดแอลกอฮอล์สะกิดแล้วก็บีบปุ๊ดออกมาเลือดซึมๆแล้วก็ยิบเช็ดแล้วก็โอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ย
คือถ้ามันเป็นเม็ดเดียวบางคนก็ทำอย่างนั้นใช่ไหมคะแต่ถ้ามันมีหลายเม็ดล่ะคะแล้วถ้ายิ่งกดยิ่งเห่อยิ่งกดยิ่งเห่อ
ฮะ
อันนั้นอาจจะต้องมาเจอกันแล้วค่ะ เพราะว่าการรักษาสิวเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่แค่เจาะออกมันไม่ใช่แค่บางคนอาจจะแบบอักเสบแค่ฉีดสิวไหมไม่ค่ะเราอาจจะต้องไปดูที่สาเหตุว่าถ้าสิวมันเกิดจากอะไร เกิดจากการอักเสบยาฆ่าเชื้อต้องมีนะคะหรือเกิดจากที่ผิวหนังมันไปปิดรูเราก็ต้องไปผลัดเซลล์ผิว เออหรือแม้กระทั่งไอตัวการทำงานของต่อมไขมันที่มันเยอะเกินไปก็จะเป็นคือต้องบอกว่าเวลามาคลินิกเนี่ยคนไข้ก็จะบอกเอ้ยก็แค่ฉีดกดอะไรอ๋อจริงๆมันมีกลไกมากกว่านั้นแต่เราไม่ได้อธิบายให้ฟังเฉยๆว่าเราควรจะดูแลยังไงฉะนั้นแต่ละคนเราก็จะบอกว่าโอเคถ้าเกิดคุณมีปัญหาเรื่องของอย่างสมมติสิวอักเสบอันดับแรกเราต้องเอาเอาการอักเสบให้ลงก่อน
อืม
เออก็ทายากินยา รวมถึงจริงๆในกลุ่มพวกแสงรักษาสิวก็จะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วย
แสงรักษาสิวคือ
ใช่ ก็จะเป็น เครื่อง แอล อี ดี ค่ะ
ฉายแสงลงไปฆ่าเชื้อสิว
ใช่ เพียงแต่ว่าความเข้ม ของเครื่องตามคลินิก คือเดี๋ยวนี้มันมี home use เราต้องบอกก่อน กับเครื่องที่ใช้ตามบ้านก็จะไม่เท่ากัน นั้นการมาทำที่คลินิกเนี่ยมันจะได้ความเข้มข้นที่เยอะกว่า รวมถึงเรามีทรีทเมนต์อย่างอื่น ซึ่งอันนี้ก็อาจจะกดจริงๆกดฉีดเนี่ยเป็นมาตรฐานนะคะ เรื่องของการรักษา แต่ว่าบางทีในบางคนอาจจะช่วยเรื่องของมาร์กสิว หรือคนไข้บางคนก็อาจจะรู้สึกว่าแบบโอ้อยากทำทรีทเมนต์ด้วย ก็ต้องเลือกให้เหมาะกับสภาพผิวเหมาะกับสิวเขาด้วย อืม
เออเขามียารักษาสิวกันอ่ะให้มาซื้อมาทาอย่างเงี้ย
อือหืออือหือ
มันใช้ได้ไหมครับหมอ
ใช้ได้เบื้องต้น พูดอย่างนี้ดีกว่า
มันเป็นการบรรเทาอาการใช่ไหมหมอกำลังจะบอกอย่างนั้น
ใช่ค่ะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินไปแล้วไม่ไหวละ เราอาจจะต้องมาดูกันแล้วว่ายังไง
อืม
เพราะเดี๋ยวนี้มีหลายๆหลายๆหลายๆอย่างที่แบบอ๋อเป็นเป็น สำหรับสิว พวกนี้ก็จะเป็นกลุ่ม มีจะมีกลุ่มยาบางอย่างที่ช่วยเรื่องสิวได้ แต่ว่าความเข้มข้นไม่เยอะมากค่ะ ก็ถ้าบางคนรู้สึกว่าไม่เยอะมากอยากลองก่อนหมอว่าไม่ซีเรียส แต่ว่าถ้ามันเยอะจริงๆ หรือมันแบบเริ่มแบบรักษาคุมไม่ได้ละ เข้ามาหาเข้ามาดูกันดีกว่า แล้วเรามาเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับตัวเอง
อืม
อืม
คุณหมอก็พูดง่ายๆอ่ะท่านผู้ชม ลองทาก่อน หายไม่หายค่อยมาคุยกัน
ไม่ห้ามไงไม่ห้าม
คือ คือคือไม่ห้ามมาเราไม่อยากไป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 ตัดสินปัญหาเพราะว่าแต่ละคนปัญหาของการเกิดสิวเนี่ยต้นตอมันไม่เหมือนกัน
อ่า ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณลองทาดูก่อนถ้ามันยังไม่หายหรือมันยังยังเยอะอยู่หรือคุณอยากหายแบบถาวรเนี่ย ควรจะมาพบแพทย์นะฮะเพราะว่าเราเราจะได้แพทย์อ่ะวินิจฉัยว่าต้นเหตุมันเกิดจากอะไรแล้วแก้ให้ถูกจุดอย่างนี้ถูกไหมคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะงั้นท่านผู้ชมที่เป็นสิวอยู่ในขณะนี้ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับลองซื้อยาที่ท่านเชื่อถือเนี่ยมาทาดูก่อนถ้าไม่ดีเดี๋ยวลองมาปรึกษาแล้วก็คุณหมอบอกมีหลากหลายกลวิธีซึ่งขึ้นอยู่กับต้นตอของการเกิดสิวที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
นะสรุปเป็นแบบนี้
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าไปหาแล้ว คุณหมอพอเล่าให้ฟังได้ไหมว่าไอ้เจ้าการรักษาสิวมันมีกี่วิธีครับ
เอ่อ
เมื่อกี้บอกว่ามีฉายแสงด้วย
อ่ะหลักๆค่ะก็คือถ้าแบ่งง่ายๆก็คือเป็นยากินยาทา
อื
อ่าตามมาตรฐานปกติคือยากินหรือยาทาก็แบ่งตามความรุนแรงของโรคค่ะถ้าเกิดว่าตัวสิวค่อนข้างรุนแรงเราก็อาจจะมียากินด้วยแต่บางคนเป็นแค่นี้หน่อยละใช้เป็นในกลุ่มพวกยาทาคู่กับกดสิว
ม
ฉีดสิวที่อักเสบเนี่ยค่ะแล้วก็อันนึงขอแก้พี่นกว่า
อืม
ไม่มีการรักษาสิวที่หายถาวร
อ
อย่างที่บอกค่ะว่าสิวคือโรคของต่อมไขมัน
ืม อืม
ฉะนั้นตราบเท่าที่เรายังมีมันยังมาอยู่เพียงแต่ว่ามากน้อยเนี่ยอยู่ที่เรา control มันได้ไหม
อ
อื
มแล้วก็ท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ในขณะนี้ผมผมผมขออนุญาตเพิ่มเติมรายละเอียดสักนิดหนึ่ง
ม
การที่เราไปซื้อยามาทากับยาที่เราได้จากคลินิกมันต่างกัน ไหมครับ
ต่างค่ะ ต่างค่ะ
เพราะ
ก็ ส่วนใหญ่ค่ะส่วนที่ขายตามท้องตลาดค่ะเป็นในกลุ่ม ส่วนผสมก็อาจจะเป็นพวกผลัดเซลล์ผิวหรือเป็นพวกสมุนไพรอย่างบางคนก็คือเป็นพวกทรีทรี ไอเนี้ย ถามว่าใช้แล้วมันช่วยได้ไหมมันช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่การรักษา แล้วก็การผลัดเซลล์ผิวบางครั้งเนี่ยบางคนที่สิวบางชนิดเจอไอ้พวกกรดแรงๆหรือตัวผลัดเซลล์ผิวทั้งหลายแหละก็กลายเป็นว่าแย่ลงก็มีฉะนั้น ถึงบอกว่าถ้าอยากลองลองได้แต่ถ้าบางคนลองแล้วไม่ต้องอดทนแบบบางคนรอเหมือนแบบไปซื้อตามเคาน์เตอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าอ๋อสามเดือนหกเดือนผัดผลักผลักสิวออกมาหมอบอกเออสักสองอาทิตย์ถ้าเกิดมันไม่หายก็ก็แวะมาเถอะ ก็มาดูกันเถอะก็หยุดใช้เถอะเพราะว่าบางทีเนี่ยไอการผลักการผลักเนี่ย
อืม
มันอาจจะเป็นการแพ้ก็ได้เป็นการระคายเคืองก็ได้
อ
นั้น
ืม
ถามว่าถ้าอยากลองลองได้แต่ว่าถ้ามันไม่ดีจริงๆไม่ดีขึ้นเราก็มามามาดูกัน
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยาที่ท่านซื้อได้เองตามร้านขายยาเนี่ยเขาก็ถูกกำหนดประเภทเอาไว้เหมือนกัน ยา ทาหรือว่าครีมบรรเทาอาการสิว ถ้าขายในร้านสะดวกซื้อก็จะมีสมมติสมมติตัวยามีสัก หนึ่ง หนึ่งส่วน นะครับ พอ ถ้าขายในร้านสะดวกซื้อไม่ได้ ตัวยาแรงขึ้นก็จะถูกเข้าไปอยู่ในร้านขายยาที่มีเภสัชกร
ใช่
ตัวยาเพิ่มมาอีกเป็นสองส่วนละมากขึ้น
ค่ะ
ตัวยาจะมากขึ้น แต่ถ้าตัวยาแรงขึ้นไปอีกเนี่ยก็จะเป็นตัวยาเฉพาะที่แพทย์สั่งหรือว่าที่คลินิกจ่ายเท่านั้น
ใช่
ค่ะ
จะไม่มีขายตามร้านขายยาทั่วไปอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะงั้นยาที่มันได้ผลน่ะจึงต้องมารับที่คลินิก นี่คือเหตุผลที่คุณหมอได้บอกว่าทำไมต้องมา แล้วเจ้าตัวยาแต่ละอย่างมันมีหลากหลายประเภทอะที่เหมาะกับต้นเหตุที่ไม่เหมือนกันถูกไหมคุณหมอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องให้คุณหมอมาวินิจฉัยก่อน อย่าไปซื้อใช้เองสุ่มสี่สุ่มห้าอันนี้แบบขออนุญาตแนะนำแบบนี้แล้วกันนะฮะ
ได้
เอาละฮะวันนี้ต้องบอกว่าแล้วไอ้เจ้านอกจากยากินยาทาเห็นคุณหมอมีฉายแสง มีมีฉายแสงฆ่าเชื้อเพื่อไอ้ฆ่าเชื้อนี่เชื้ออะไรฮะหมอ
กดสิว
เอ่อ จริงๆมันเป็นเชื้อแบคทีเรียที่อยู่บนผิวหน้าค่ะ
อืม
เออก็เขาเพิ่งเปลี่ยนชื่อใหม่ แต่เมื่อก่อนเราจะรู้จักกันในชื่อ P acne
พีแอคเน่
อ
ตอนนี้เป็น C acne
ืม C acne นะฮะก็คือการฆ่าเชื้อที่อยู่บนผิวหนังที่ทำให้เกิดสิว
อือฮึ ใช่ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นซึ่งซึ่งเมื่อวานเนี้ยผมมีแจก แจกคอร์สตัวนี้ให้ฟรีสำหรับท่านผู้ชมที่ชมวันนี้ไป ห้า ท่าน
ค่ะ
นะท่านที่ inbox เข้ามาในแฟนเพจแล้วก็ตอบได้ว่าธนพรมีกี่สาขาสาขาไหนบ้าง ซึ่งพี่ก้อยถามไปเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้
เมื่อวานค่ะใช่ค่ะ
นะฮะท่านผู้ชมยังสามารถตอบทันในวันนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะมีแจกอีกจะมีแจกอะไรยังไม่บอกนะฮะเพราะว่าวันนี้จะเป็นเรื่องเรื่องของสิวที่ทำให้ท่านได้เข้าใจกันก่อนว่าการรักษาสิวไม่ใช่เรื่องง่ายและก็ไม่ใช่เรื่องยากถ้าท่านรักษาถูกต้องตามที่คุณหมอจอยบอกคราวนี้มาถึงว่าเมื่อรักษาไปแล้วต้องดูแลยังไงบ้างครับเพื่อที่จะให้กลับมาเกิดใหม่ครับ
อืมก็วนแบบเดิมทำความสะอาดหน้าให้ดี อย่าแกะอย่าเกาอย่าบีบ
ค่ะ
อ่ะอันอันเนี้ยเรื่องของ
อืม
maintenance โดยมาก คนไข้ส่วนใหญ่พอพอหายก็จะไปชอบลองแล้วเดี๋ยวจะเกิดใหม่ โดยมากที่เป็นปัญหา
อืม
แต่ว่าไออันที่เราสามารถจัดการได้ด้วยคือเรื่องของรอยเรื่องของหลุม
อืม
อย่างในบางคนที่สิวเพิ่งหายเป็นรอยแดง ก็จะสามารถใช้เลเซอร์ในกลุ่มรักษารอยแดง ช่วยให้เส้นเลือดฝอยใต้ผิวมันหดลง
อืม
ให้รอยแดงจางลงได้
อืม
แล้วก็ในบางคนที่ทิ้งรอยไว้นานแล้วค่ะ เราก็จะมีเลเซอร์ในกลุ่มจับเม็ดสีรอยดำ
อืม
แล้วก็อีกอันนึงที่เราคุยกันก่อนหน้านี้คือเรื่องหลุมสิวค่ะ
อืม
หลุมสิวเนี่ยการรักษาเนี่ยอาจจะต้องบอกว่าค่อนข้างยากแล้วก็ใช้เวลา ก็คือเลเซอร์กลุ่มที่รักษาหลุมสิวเนี่ยจะเป็นเลเซอร์ที่
อืม
หลักๆง่ายๆเปรียบเทียบเหมือนไปทำให้ผิวมันเกิดแผลเล็กๆ
อืม
และหายด้วยรอยรอยแผลเป็นก็จะเรียบขึ้น แต่หมอมักจะบอกคนไข้เสมอว่าการรักษาหลุมสิวเนี่ย เทียบถ้าเกิดให้หมอเลือกให้เนี่ยหมออยากเลือกให้สิวไม่อักเสบแล้วไม่ทิ้งหลุมจะดีกว่า เพราะเวลามันหายค่ะมันไม่ได้หายเป็นผิวปกตินะคะมันหายมันหายแผลเป็นอย่างถ้าพี่นกเคยทำหลุมสิวพี่นกก็รู้สึกว่ามันมันดูไกลๆมันดูเรียบแหละแต่พอดูใกล้ๆแล้วความความความหนาแน่นของผิวความตึงของผิวลักษณะผิวมันไม่เหมือนกัน
อืม มัน อืม คือไม่ใช่ว่ารักษาไม่ได้แต่รักษาได้แต่อาจจะไม่เหมือนเดิมหมอก็กำลังจะบอกกัน
ใช่ ใช
ใช่ค่ะใช่
ถูกไหม่
ใช
ใช่ค่ะ
่
อืมทำให้
จะให้เรียบเหมือนตอนที่ไม่มีสิว
เหมือนไม่เคยมีสิวไม่ได้
ไม่ได้
เพราะฉะนั้นคุณควรจะรักษามันซะก่อนที่มันจะเป็นแผลเป็นอย่างนั้นถูกไหม
ใช่ค่ะใช
ใช่
โอ้โห่ วันนี้ต้องต้อง
เพราะฉะนั้นบางคนแบบมีสิวอักเสบเยอะๆแล้วไม่รู้ไปบีบเองกดเองมันยิ่งทำให้ติดเชื้อแล้วเวลามันหายก็จะเกิดรอยหลุมแน่นอนเพราะว่าผิวมันเกิดการอักเสบเยอะแต่ถ้าเกิดว่ามาหมอก็จะพิจารณาที่จะ
อืม อืม
ฉีดตรงเม็ดสิวนั้นเพื่อลดการอักเสบ
อืม
ค่ะก็จะลดในเรื่องของรอยแผลหลุมได้มากขึ้น
อ
ค่ะ
ืมเอาละฮะนี่เป็นความรู้ใหม่ที่เราควรจะรู้จริงๆมันเป็นเรื่องบนใบหน้านะมันใกล้ตัวมากแต่ถ้าเราไม่ได้สนใจเราก็ไม่รู้นะวันนี้ต้องขอบคุณหมอจอยมากเลยนะที่ความรู้กับเราวันนี้นะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะผมก็จะคุยกันต่อว่านอกเหนือจากเรื่องของการรักษาสิวแล้วเนี่ยจริงๆถ้าเราจะดูแลผิวหน้าเราเนี่ยคือนอกเหนือจากที่หมอจอยบอกว่าต้องต้องทาครีมกันแดด
ได้
ทุกวัน หลังอาบน้ำควรจะทาแล้วล่ะไม่ว่าจะไปไหนอยู่บ้านอะไรก็ต้องทาครีมกันแดดในสมัย
ใช่ ใช่
ค่ะ
นี้คุณถึงจะทำให้หน้าคุณมันคงสภาพอยู่ได้แล้วนอกเหนือจากนั้นล่ะครับควรจะทำยังไงสักครู่กลับมาเจอกันใหม่ครับ
ใช่ค่ะ
แค่แฟนเก่านิสัยไม่ดี ไม่มีมันก็คงไม่ตายคนที่แสนดียังมีมากมายโปรดจำไว้ รักกันวันแรกก็หวานดีแต่พอนานปีมันต้องมีจืดจางไอ้คำว่าพอคงสะกดไม่เป็นมั้งระวังสักวันเธอนั้นจะโดนดีเที่ยวมัวอยู่คนอื่นก็ไปทั่วทำตัวอย่างกับคนไม่มีแฟนเห็นเขาบอกว่าจะเดินควงแขนกับแฟนใครที่ไหนก็ไม่รู้ คือแค่แฟนเก่านิสัยไม่ดี ไม่มีมันก็คงไม่ตายคนที่แสนดียังมีมากมายโปรดจำไว้ แฟนใหม่คนนี้ที่มันขี้เมายังดีกว่าแฟนเก่าที่มันไม่เอาไหนไม่เคยดูแลไม่ใส่ใจไม่เคยทำให้สบายใจสักครั้งเจอกันก็มีแต่คำโกหกตอแหลทำแต่เรื่องแย่แย่แก้ตัวไปวันๆให้คนนี้คนนั้นเขาหลอกฟันคงคิดว่าฉันโง่เหมือนควาย
แค่ของเก่าที่มันไม่ดีอยากบอกไม่มีฉันก็อยู่ได้ก็แค่คนเลวๆคนเดียวฉันคงไม่สนใจก็ยังมีอีกเยอะแยะคนที่แสนดีและจริงใจยังคงมีอีกมากมายที่ไม่ ออกลายอย่างเธอไงและคนเร็วๆอย่างเธอจะเจออะไรที่ไหนก็ตามใจจะไปตอนแหลใส่ใครก็แล้วแต่ตามสบายจะไปมั่วกันกี่คนฉันก็คงไม่สนใจเพราะแฟนใหม่ที่เข้ามาตอนนี้แม่งโคตรดีต่อใจ
แค่แฟนเก่านิสัยไม่ดี ไม่มีมันก็คงไม่ตายคนที่แสนดียังมีมากมายโปรดจำไว้
แฟนใหม่คนนี้ที่มันขี้เมายังดีกว่าแฟนเก่าที่มันไม่เอาไหนไม่เคยดูแลไม่ใส่ใจไม่เคยทำให้สบายใจสักครั้ง
เจอกันก็มีแต่คำโกหกตอแหลทำแต่เรื่องแย่แย่แก้ตัวไปวันๆให้กับมีคนนั้นก็หลอกฟันคงคิดว่าฉันโง่เหมือนควายแฟนใหม่คนนี้ที่มันขี้เมายังดีกว่าแฟนเก่าที่มันไม่เอาไหนไม่เคยดูแลไม่ใส่ใจไม่เคยทำให้สบายใจสักครั้งเจอกันก็มีแต่คำโกหกตอแหลทำแต่เรื่องแย่แย่แก้ตัวไปวันๆให้กับมีคนนั้นก็หลอกฟันคงคิดว่าฉันโง่เหมือนควาย
ชุมทางฮอตโชว์